ครับพี่น้องตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านพักหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง ปูหัวกระลงเสร็จครับพี่น้องครับ ก็หลายอย่าง นะครับ ตอนนี้เราก็จะไป เราจะไปไหนต่อนะ เราจะไป
จะไป
หาศิลปินติ
ก็จะไปขันคู่ไปแล้ว
เอาไปขันคู่ไปว่าอันนี้ขันคู่ยกออกยอกคู่
ไปยกอ่อนยอกคู่จักบาทซะก่อน
นะครับ
มื้อนี้ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
เอามาอมน้ำแน่รู้สึกเจ็บๆคอแบบบ่ อิหยังยานหยัง
ถือว่า โยแก่พ่อ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมื้อนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี
อืม
นะครับผ่านพ้นไปด้วยดีก็มาเฮ็ดอันนั้นมันตอนนี้ก็ โอ้หลายสิ่งหลายอย่างนั่งจนเหนื่อย
อืม
นะ วันนี้ก็ได้อะไรของฝากดูซิ
อะไร
ดูซิลำเพลินได้อะไรเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นางเอกน้อย
โชว์หน่อยลีย่าโชว์หน่อย
นางเอกน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ปู่ให้อะไรดูซิเนี่ย สองนางเอกน้อยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เนาะ สองนางเอกน้อย
ปู่ให้อะไรห้อยคอยังไม่มีสร้อยใช่ไหม
สวยจังเลย
ยังมีสร้อยห้อยคอ
โอ้สวยจังเลย
สวยๆ นี่ไงธิดาน้อยเนี่ยธิดาน้อยของปู่
อืม
ให้ธิดาน้อยของปู่สองธิดาเฮ้ย
สวัสดีครับผม
ธิดาน้อยจะ ธิดาน้อยสองธิดาเอาให้ เอาไปห้อยคอนะ
จ้ายังพี่เพื่อนจ้ายังจ้ายังคะ
จ้าแล้ว เอาให้แม่เก็บเอาไว้นะ ให้แม่เก็บเอาไว้
ไหนอยู่ไหนเพื่อนเอาไว้ไหนเก็บเร็วเก็บเร็วไว้ไหน
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ลุกขึ้นก่อน
มาแล้ว
ลุกขึ้นก่อนตกไหน
ลำเพลินลุกขึ้นก่อน นี่
นั่นไงเอาเก็บเร็วเก็บ
เอาไปให้แม่เก็บ ย่าก็เดี๋ยวไปให้แม่นะ
ให้แม่จ๋าให้แม่จ๋าให้แม่จ๋า
ย่าเดี๋ยวไปให้แม่
อ่ะถือไว้ถือไว้
ไปให้แม่
ถือไว้ถือไว้ให้แม่จ๋า
คือวันนี้ก็ จริงๆแล้วนะ อาจารย์สนชัยก็
ที่จริงมื้อนี้วันพระปู่บ่ลงเด้มื้อนี้
มื้อนี้วันพระมื้อนี้วันพระเพิ่นบ่ลงแต่ว่า เพิ่นขอไว้แต่เมื่อคืนนี่
อืม
เพิ่นขอไว้แต่เมื่อคืน เอาก็เลย
เดี๋ยวเราไปที่หลังเวทีไปขันครูกัน
ไปหลังเวที
นะครับพี่น้อง
หลังเวที
มื้อนี้มีแต่ศิลปินเบอร์ใหญ่มากเลยพี่น้องครับวันนี้
รีบซื้อบัตรเลย
รีบซื้อบัตรเลยนะครับอุ๊ยรีบซื้อบัตรปานเราบ่ได้ไลฟ์สด
เอาเขาไปเพจเขาเหรอ
เราบ่ได้ไลฟ์สดเนาะ นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้อง มาดู อาณาจักรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง ยิ่งใหญ่ขนาดนะครับพี่น้อง ยิ่งใหญ่ขนาดครับพี่น้อง ยิ่งใหญ่ขนาดพี่น้องนะครับอาณาจักรของบอสโจ
เปิดอันนี้นะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
นั่นแหละ
นะครับ นะครับตอนนี้เราก็จะ นู่นนะครับพี่น้องครับเวทีไลฟ์สด นะครับเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ แอนอรดีกับมากจิรพันธ์ครับ แอนอรดีกับมากจิรพันธ์ว่าหั่น
ฮะ
แอนอรดีกับมากจิ
ไป
คันว่าหั่นล่ะคันว่าหั่น
ขั้นใด
นะครับเดี๋ยวสิพา
ผ่านนะไปสัมภาษณ์นะ
หัวหน้า มาแต่ไส
อั่น ไป อาบน้ำมา
<laughs> ไปอาบไส
ไปพักอยู่นี่แต่มื้อคืน
ติ
ครับพากันซ้อมแล้วก็เลยไปอาบน้ำซ้อมแล้ว
ซ้อมบทติ อืม
ซ้อมแต่เที่ยงมื้อคืนแล้ว
เอาสู้ๆสู้
มื้อคืนแล้ว ตี 3:30เกือบตี
เออไปโ
ๆอืม
4
ชคดีโชคดี
สู้ๆสู้ๆกินข้าวไปล่ะ
แม่นหยังแม่นหยังอยู่ทางหลังนั่นกองอาญาอยู่นั่น
มากจิรพันธ์ครับ
อั่น
กับแอนอรดี
รถขนเงินขนคำอีหลีตัวเนาะกองอยู่ทางหลังเออสวัสดี เออ
เดี๋ยวมันคิดเอง มื้อคืนแล้วตี 3
อืม
ซ้อม <laughs> ทุ่มเทขนาดเด้พี่น้องครับ
ละคร ละครเวทีเนาะละครเวที
นี่มาร์คจิรพันธ์นะครับ
ติดตามด้วยเด้อครับเป็นบุญเถิง
เออ
รับบท เป็นผู้ใหญ่บ้านบุญเถิงครับ
อืม
ไปเผาบ้าน คำนางผี
สิบ่ได้มาอยู่สาวน้อยอีหลีติบัดนี้ ไปพี่น้องไปขันครูอาจารย์สุชัยจะพาไปยกขันครูนะครับผม
โอ้มาปู่เพิ่นมานั่นอยู่ทางเรือน บ่เป็นหยังเดี๋ยวมานี่ก่อนเราจะกลับไปพุ่น เออๆ
อาจารย์กินเขานะครับ
เออ เออ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเรามาถึงแล้วนะครับพี่น้อง ไลฟ์สดวันแรกนี้ นะครับก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวหยัง
โรงทานก๋วยเตี๋ยวบ่ <laughs> นะครับพี่น้อง กว่าสิเป็นไลฟ์สดครั้งหนึ่งนี่พี่น้องบ่ธรรมดาเดะ นะครับกว่าจะมีไลฟ์สดครั้งหนึ่งไม่ธรรมดา นะครับพี่น้องเดี๋ยวให้อาจารย์สุชัยเว้าจักหน่อยแหน่ มาเว้านี่ เรียนเบื้องหลัง ครับ กว่าจะเป็นไลฟ์สดแต่ละครั้งไม่ธรรมดา
เขาก็ซ้อมฮอดตี 1ตี 2ตี 3 เขาก็เฮ็ด
ครับทุ่มเท
ก็ทุ่มเท
ทุ่มเททุกไลฟ์นะครับ
แม่นเพราะว่าการเฮ็ดการทำเขาบ่ได้เฮ็ดสู่เอาเขากินนะ
อืม
เป็นจริงเป็นจังเป็นคณะแรกที่ทำแบบละครเวที
ต้อง อืม อืม
คันแม่นไอ้ดาราเขาก็อิหยังก็ลงละครเฮ็ดเป็นอิหยังเวทีละครติ
ครับคันทีมงานบ่าวโจ้เฮ็ดคือต้องเฮ็ดมาตรฐาน
เออ
คันสมมุติว่าคือคันแม่นกลุ่มปิดนี่
อันนี้เป็นเวทีละครเลยติแบงค์ แบบไอ้คันแม่นดาราเขาก็เป็นพวกดาราแสดงเป็นเพลงประกอบนั่นน่ะ
Musical Musical เป็นเวที Musical
แสดงสดบนเวทีละครละวันต่อไปแต่เป็นอันนี้ในรูปแบบอีสานบ้านเฮา
ในแบบหมอลำ
บ่แม่นแบบภาพ
เดี๋ยวไปยกขันครูเจ้ายกขันครูต่อมันเสียงดัง มันเสียงดังมันสิบ่ได้ยิน เดี๋ยวอาจารย์สนชัยจะยกขันครูนะครับให้กับสาวน้อยมือ เป็นการซ้อมนะครับก่อน ทำการเปิดไลฟ์สดจริงนะครับพี่น้องเปิดไลฟ์สดกลุ่มปิดครับ เสียงอาจสิดังจักหน่อยเด้อพี่น้องครับ
ยกอ้อย่อคู่มื้อนี้ก็ขอให้ลูกให้หลาน ประสบแต่ความสำเร็จเงินไหลนองทองไหลมา ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง บังเกิดผลสำเร็จให้ลูกให้หลานอธิษฐานจิตคิดอยากได้ เขาเรียกว่าอิหยังก็แฟนเพลงสิเหรอ คิดอยากได้แฟนคลับแฟนเพลงก็ขอให้เขาซื้อบัตรซื้อ ตั๋วผ่านประตูเข้ามาหลังนี้แล้วให้มันได้ ฮอดหมื่นเด้อปู่เอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บรมครูครูบาอาจารย์พระครูองค์พระพิฆเนศ จงประทาน
ดอกไม้ผลไม้ต้องเปลี่ยนทุกมื้อแม่นบ่ครับ ต้องเปลี่ยนทุกวัน
แล้วต้องเปลี่ยน ดอกไม้สดดอกบัว
เพื่อความสดใสรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมครับพี่น้อง
แต่ประทานลูกดีประทานครับ
พี่น้องอ้าว โอเคครับพี่น้องพิธียกอ้อยยอคู่ครับ ให้กับทีมงานหมอลำสาวน้อยนะครับตอนนี้กำลังสอบอยู่ครับพี่น้อง กำลังซ้อมอยู่นะครับ โอเคนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปหน้าจังว่ากันครับพี่น้อง วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับมาเสียงดังเด้อพี่น้องเด้อ